ชาวราศีกรกฎค่ะ เป็นหนึ่งราศีที่มีเกณฑ์จะเจอคนที่ไม่ค่อยน่าไว้ใจคนที่คุณดูเฉพาะหน้าไม่ได้
อืม
ต้องดูเบื้องลึกเบื้องหลังของเขาด้วย
อืม
สิ่งที่ชาวราศีกรกฎจะขอพรและสำเร็จนะคะ ขอให้ตัวเองมีเสน่ห์เมตตามหานิยมทำอะไรให้คนช่วยเหลือเกื้อกูล
อืม
ขอให้ตัวเองมีจริตจัก้านทำอะไรที่ตัวเองเนี่ยต้องอยู่ในสภาวะคับขันให้เอาตัวรอดได้ค่ะ
นอกจากกลับร้ายกลายดีแล้วยังต้องระวังหน้าไหว้หลังหลอกด้วยนะ วันที่ ห้า พฤษภาคมนี้นะครับ ดาวราหูยกย้ายราศีนะครับ เราจัดพิธีบวงสรวงรับส่งดาวพระราหูนะครับ ที่วัดสมานรัตนารามในช่วงเย็นนะครับ ท่านสามารถไปร่วมพิธีกับเราได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการฝากดวงจุดเทียนราหูคลายดวงกับเรานะครับ ท่านสามารถติดต่อเราได้ทางไลน์ได้เลย ชาวราศีกรกฎเนี่ยสามารถจุดเทียนแล้วก็ขอพรนะครับ ในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของการกลับร้ายกลายดีทั้งหลายนะครับ การติดขัดใดๆก็ขอให้หลุดให้พ้นออกไป แล้วก็สิ่งที่ต้องการให้เข้ามาแทนที่นะครับ
อืม